อยากขับรถเบนซ์ E-Class งบประมาณล้านนิดๆ จัดให้วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ มาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถจากค่ายดาวสามแฉก MERCEDES BENZ นะครับ คันนี้ E-Class E สองร้อย สองจุดศูนย์ CGI นะครับ พร้อมชุดแต่ง AMG รอบคัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ บอกเลยว่าคันนี้น่ะเป็น facelift แล้วนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ไฟ Daylight นะครับ จะอยู่ตรงที่ด้านล่างนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคัน การตกแต่งออกมา ดูไม่เก่านะครับ ดูดีพรีเมียมนะครับ ดูไม่เก่า เดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าคันนี้ ออปชันที่ให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เฉพาะด้านหน้าจัดมาให้ หก จุด ด้านหลังอีก หก จุด รวมกัน สิบสอง จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ของตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน กระจังหน้าด้านล่าง บอกเลยว่าสวยงามนะครับ เพราะว่าจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ เป็นแบบรังผึ้ง ส่วนด้านบนก็แน่นอนโลโก้ MERCEDES BENZ ตัวใหญ่นะครับ ดูเท่อยู่แล้ว ถ้าเป็นดีไซน์เนี้ยบอกเลยว่าดูสวยไม่เก่านะครับ รถปี สองพันสิบสี่ รถประมาณ เจ็ดแปด ปี แต่ยังดูไม่เก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านข้างกันก่อน อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG นะครับ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อของชุดแต่ง AMG เลย โลโก้ MERCEDES BENZ ตรงกลางแล้วก็ AMG ด้านข้างนะครับ สวยงามสำหรับล้อของรถคันนี้นะครับ หน้ายางมาดูกัน สองสองห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ สัปดาห์ที่ สิบสี่ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ก็ยังใช้งานอีกยาวๆสำหรับตัวยางคันนี้นะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างเนี่ย มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อย จะเป็นสองขีดแบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับสวยงามเป็นสีดำนะครับ ดูหรูหราแน่นอน รถเบนซ์สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายคันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยงาม ดูหรูหรานะครับ อย่างที่บอก รถพรีเมียม แล้วก็เซ็นเซอร์อีก หก จุดด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นท่อคู่แท้เลยนะครับ ท่อคู่แท้เลย ดูเท่มากนะครับ ยังมีกลิ่นอายความสปอร์ตอยู่ใน E-Class คันนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับ เป็นแบบท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวเอ่อแผ่นฉุกเฉินนะครับ เวลาที่มีรถเสียหรืออุบัติเหตุอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะเอาเนี้ยมาตั้งไว้ให้รถคันอื่นเห็นนะครับ ว่าตรงเนี้ยมีเหตุ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เอ่อสามารถเปิดออกมาได้เลยปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เกี่ยวไว้ ด้านล่างยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะครับ ยางอะไหล่ใหม่ๆ ไม่เคยใช้งาน อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงต่างๆ อยู่ครบ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ อยู่ด้านหลัง ก็แบตเตอรี่ลูกเล็กอยู่ด้านหลังก็ดีนะครับ คือการดูแลรักษาจะง่าย ถอดเปลี่ยนง่ายนะครับ ก็แจ๋วเลยสำหรับคันนี้ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับด้านท้ายของรถคันนี้มาดูกันอีกทีว่าผมในความคิดส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันกว้างพอสมควรเลย สามารถที่จะใส่ของได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นถุงก๊อฟเนี่ยน่าจะได้ประมาณสามถุง เพราะว่าด้านในนี่กว้างข้างในนี่จะกว้างเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างใส่ของได้นะครับ มีตาข่ายใส่ของให้ แล้วก็ท้ายไฟฟ้าอย่างที่บอกกดตรงนี้นะครับ ก็ปิดท้ายไฟฟ้าปึ๊บนี่ด้านหลังมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับจะมีกล้องถอยที่ตรงนี้สำหรับการถอยจอดนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามีทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องถอยด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้าง ด้านหลังเป็น shark fin แล้วนะครับ เสาอากาศ เท่นะครับ โอเค มาดูกันเบาะด้านหลังคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำตัดกับหนัง Alcantara นะครับ บอกเลยว่าดูสปอร์ตมากนะครับ พอใส่ความเป็น Alcantara เข้าไปแล้วทำให้ตัวเบาะดูสปอร์ตมากนะครับ ด้านหลังนะครับยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ คือเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูอึ๊บนี่เลย อุปกรณ์ความสะดวกครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ จะมีที่วางแขน ที่วางแขนตรงนี้สามารถที่จะเปิดได้ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟแล้วกันเพราะว่ามันมืดนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างจะติดฟิล์มมามืดพอสมควร สามารถเปิดขึ้นมาได้แล้วก็ปึ๊บ กดมาสามารถวางของได้ แล้วก็วางแก้วได้สองช่อง เท่นะครับ เท่ ผมชอบอันนี้ มันปิดได้อะ ปึ๊บ ด้านหลังมีที่ใส่แฟ้มให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ใส่แฟ้มด้านหลัง แล้วก็การนั่งไม่อึดอัดนะครับ E-Class ไม่ใหญ่เท่า S-Class นะครับ แต่ก็ไม่อึดอัดนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้ใส่ของได้ เล็กๆน้อยๆใส่ได้นะครับ แล้วก็มีที่เปิดกระจกด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่เลย สำหรับภายในของด้านล่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคนขับนะครับ ก็ สวยนะครับ บอกเลยว่าสวยดูดี เดี๋ยวผมพามาชม ปึ๊บ นี่นะครับ เบาะหนัง นุ่มนะครับ นุ่มสบาย ปุ่ม push start นะครับ นี่ปุ่ม push start ตรงนี้ ปึ๊บ นี่เลย มาดูกันนะครับ หน้าปัดคันนี้ มาดูกันเลย หน้าปัดจะเป็นแบบสามหน้าปัดนะครับ สวยงาม แล้วก็มาดูเลขไมล์กันบ้าง เลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็รถ เจ็ดแปด ปีนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น โลนะครับ สำหรับผมผมมองว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเพราะว่า เฉลี่ยปีนึงเนี่ยก็ไม่เกิน สองหมื่น โล ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดกันก่อน หน้าปัดเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม หน้าปัดนะครับ ตรงกลางจะเป็นแบบดิจิตอล มีจอแสดงผลให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรอบเครื่องนะครับ ฝั่งขวาสุดจะเป็นรอบเครื่อง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเข็มวัดความเร็วนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อเกจน้ำมันนะครับ กับเกจความร้อน ตามทั่วไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนัง สามก้านท้ายตัดนะครับ ท้ายตัด นี่เลย แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน บอกเลยว่าออปชันที่ให้มาก็ก็ดีนะครับ เพราะว่ามีเพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเสียง รับสายวางสาย คำสั่งเสียง แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นการเลือกเกี่ยวกับหน้าปัดดิจิตอลที่ผมบอกไป มาดูกันเลยว่ามันเลือกอะไรได้บ้าง อันนี้จะเป็นเลขไมล์ถ้าปรับลงมา เอ่อเขาเรียกว่าการบริโภคน้ำมันนะครับ มีการโชว์การบริโภคน้ำมัน แล้วก็การแสดงผลนะครับของการขับขี่ ก็ถือว่าดีนะครับ ระยะเวลาการขับขี่ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นเลขไมล์ดิจิตอลด้วย สามารถปรับได้ อันนี้ก็ดีนะครับ ผมชอบ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า เจ็ด สปีด ส่วนมาก Mercedes-Benz ตอนนี้รุ่นใหม่ๆ จะใช้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้นี่มาดู เป็นเกียร์ไฟฟ้า เจ็ด สปีดนะครับ เวลาปรับเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอด้านบนนะครับ มันปรับเป็น D นะครับ ปรับเป็น เกียร์ถอยนะครับ นี่ก็จะ กดพอกดตรงนี้พอกดตรงนี้มันก็จะเป็นตัว P ปุ๊บ นี่ก็เป็นเกียร์เกียร์ว่างแล้วนะครับ ส่วนกล้องถอยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้มีกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ เส้นกะระยะก็มี แน่นอนอยู่แล้วสำหรับออปชันที่ให้มา เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกลางกันบ้าง ส่วนตัวนะครับจอที่ให้มาผมคิดว่า พอดีเลยนะครับ จอจอไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ พอดีสำหรับการมองเห็น ออปชันที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ Navigator นะครับ Navigator อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ สามารถใช้งานได้แต่ต้องไปอัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็ นอกจาก Navigator แล้วนะครับ มีอะไรอีก นาฬิกานะครับ นาฬิกา จะเป็นนาฬิกาแบบคลาสสิกนะครับที่ เขาให้มานะครับ จริงๆ ตรงนี้มีไว้โชว์เฉยๆแต่อันจริง ๆ มันก็จะมีให้นะครับ ด้วยความหรูหรานะครับ จะเป็นนาฬิกาเบนซ์นะครับ แบบคลาสสิกเขาจะใส่ให้มาในรถเบนซ์นะครับ ส่วนมาก แล้วก็ การเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ นี่มีอะไรบ้างวิทยุใส่แผ่นดิสนะครับ Memory Card นะครับ Music Register นะครับ ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถใช้งานได้บอกเลยว่า ไม่มีปัญหาสำหรับการฟังเพลงนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ เชื่อมต่อวิดีโอ แล้วก็ตัว ตั้งค่าระบบนะครับ มีหลายอย่าง ดีเหมือนกันนะ มาดูที่ด้านล่างกันบ้าง อย่างที่บอกบอกไปแล้วนาฬิกาคลาสสิกของเบนซ์อันนี้สวยดี ใส่ให้มานะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัว เเครื่องเสียงนั่นแหละ ก็เมนูด้านบนนะครับ มีเมนูให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Navigator Radio ใส่แผ่นนะครับ โทรศัพท์ ระบบรับสายวางสายเนี่ยก็มีนะครับ กดเบอร์โทรศัพท์ เป็นการตั้งค่าแบบเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับ ด้านล่างก็จะมีโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะอุ่นนะครับ เบาะอุ่นสองฝั่งนะครับ แล้วก็ โหมด Eco แล้วก็โหมดถอยรถนะครับ เวลาถอยเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ สมมุติว่าเรา มันเสียงดังเนี่ย เรากดปิดไว้ได้ ถ้ากดปิดก็กดตรงนี้ปุ๊บ นี่เสียงก็จะไม่ดังนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเอ่อ Dual Climate Control นะครับ ปรับอากาศสองฝั่ง ฝั่งใครฝั่งมันนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน นี่เลย ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ตัวพัดลม ก็ดีนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าการที่เอาเอ่อเครื่องปรับอากาศไว้ด้านล่างเนี่ย ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราปรับอากาศเนี่ยมันไม่ได้ปรับบ่อยนะครับ แต่เครื่องเสียงนี่เราต้องปรับบ่อยอยู่ ก็อาจจะมีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นจะปรับบ่อย แต่ เครื่องปรับอากาศนี่ก็คือเราปรับแค่ครั้งเดียวไว้ด้านล่างจะดูเหมาะสมดีแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ช่องเก็บของด้านหน้าใส่แก้วได้สองช่อง วางของวางกุญแจ แล้วก็ พอร์ตชาร์จแบตนะครับนี่ ช่องเสียบบุหรี่นะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ โหมดการขับขี่มีอะไรบ้าง จะมีอยู่ สาม อันก็คือ S M แล้วก็ E E ก็คือ Eco นะครับ ขับขี่แบบทั่วไป S ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยหนักขึ้นนะครับ เอ่อ เครื่องทำงานเต็มกำลังนะครับ โหมดสปอร์ต แล้วก็ M ก็จะเป็น manual ปรับเปลี่ยนแบบ เอ่อ ปรับเปลี่ยนเองนะครับ ปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ นี่ก็จะมีตัว paddle shift นะครับ ตรงพวงมาลัย นี่เลย paddle shift นะครับ จะมีบวกลบด้านหลังนะครับ ด้านขวาบวกด้านซ้ายลบนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ตรง paddle shift ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกในการขับขี่รถนะครับ ก็ดีนะครับ คอนโซลกลางมีอะไรอีกนะครับ ที่วางแขนตรงนี้เปิดได้ฮึบ อืม ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านใน โอเคเลย ฮึบ โอเค ภายในนะครับ มีการตกแต่งนะครับ สวยงาม นี่ ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ตัวปรับเบาะเนี่ย จะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะ ปรับเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็สามารถที่จะ memory ได้ด้วย memory ได้สาม memory เลยนะ ปรับเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ memory ได้ด้วยทั้งสองฝั่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับ Mercedes-Benz E สองร้อย สองจุดศูนย์ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลย นี่เลยครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี คันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถนะครับดูดีดูสะอาดเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยเดิมนะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับ เราดูคันหน้านะครับ ตะเข็บต่างๆ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราได้ดูตัว ภายนอก ภายนอกสวยหรู ภายในดูดีนะครับ สะอาดนะครับ ก็ ห้องเครื่องก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ คันนี้รถใหม่บอกเลยว่ามีเหยียบ สี่ ล้านนะครับ คันนี้รถใหม่เหยียบ สี่ ล้านแน่นอน แล้วก็สำหรับวันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้จัดไปราคาสามราคาล้านต้นๆนะครับ ผมจัดให้หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ประหยัดจากรถใหม่ไปทันทีประมาณ สอง ล้านกว่านะ ประมาณ สอง ล้านกว่าแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับ MyBoy ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ไอ ดี MyBoy ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สำหรับคนที่อยากจะได้รถ Mercedes-Benz นะครับ รถหรูดูดีมีสไตล์ ราคาล้านต้นๆ คันนี้เหมาะมากนะครับ ในเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าออกรถใหม่นะครับ ก็แพงกว่านี้ประมาณสอง สองล้านกว่านะครับ สองสาม ล้านนะครับ คันนี้ช่วยประหยัดได้เยอะ ใครสนใจติดต่อมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ